สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ที่ไหนครับ
จะมากิ๋นปิ้งย่างตี้อันดาซีฟู้ดเจ้า
อันดาซีฟู้ดจะมีทั้งโซนบุฟเฟ่ทะเลและกะบุฟเฟ่หมูกระทะเน่อเจ้า ถ้าเป๋นทะเลจะ 329 เพิ่มเต๋าและรีฟิลน้ำ 49 บาทเจ้า มีสะปะขนาดหลายอันปันอย่าง ตึงกุ้ง ตึงหมึก ตึงหอย ใผสายทะเลบ่ควรพลาดเลยเจ้า ปูดอง หอยนางรมดอง กุ้งดอง เข้าท่า เข้าท่า กุ้งแจ้น้ำป๋า ป๋าหมก ป๋าหมึก มีหื้อหมดเจ้า หอยแครงเปิ้นก็จะมีตี้ลวกหื้อเฮาเลยนะ ออเดิร์ฟก็มีสะปะหลายอันปันอย่าง ของหวงของหวาน ไอตงไอติม โป๊ดเหมาะขนาด มีกุ้งแล้วบ่ปอ กั้งก็ยังมีหื้อแหมเจ้า ปูม้านี่บ่ต้องถามหา ตั๋วใหญ่บ่เล็กบ่เล่น มีแผวจิ๊นควายปู้นนะ ผ่อลอน้องจอยเอามาย่าง จิ๊นนุ่มนึบๆ เลยเจ้า หนวดป๋าหมึกนี่บ่ควรพลาด ใผมานี่ต้องย่างกิ๋นเน่อ ลำขนาด หอยชงหอยเชลล์มีหลายแบบขนาดเจ้า มีตึงตี้เปิ้นหมักซอส ใส่เนยใส่ชีสก็มีหื้อพร้อม แล้วแต่ใผมัก ก้าน้องจอยมากิ๋นวันนี้ถือว่าคุ้มขนาด โอ้ จดปูม้าดองไปเป๋น 10 กว่าจานปู้น <laughs> เปิ้นบ่มีจ๋ำกัดเวลาตวยเน่อเจ้า ก้าน้องจอยมา 6 โมงปิ๊กปอ 3 ทุ่มป๋าย ว่าแล้วก็อดเอาอดเอา ตึงบ่สนใจ๋คนข้างโต๊ะข้างคนมาตวย อดติ๊กติ๊ก โป๊ดเหมาะหวานเจี๊ยบ ร้านนี้ถ้าไปกั๋นน้อยเดียวหื้อปกเงินสดไปเน่อเจ้า ใผสะดวกโอนต้องกิ๋นหื้อครบปันขึ้นเท่านั้นนะเจ้า ถึงจะโอนได้ พิกัดร้านจะอยู่ตี้ติดกับเย็นตาโฟดาราเลยนะ ใผมาบ่ถูกปักหมุดได้เลยเจ้า อันดาซีฟู้ด เปิดตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม ใผใค่อยากกิ๋นอาหารทะเลนะเจ้า แวะมาเต๊อะ เปิ้นขนตึงฟาร์มทะเลมาไว้นี่เลยเจ้า ปะโถ หลายอย่างขนาด ว่าแล้วเฮาก็ไปโซ้ยเลยเจ้า หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ